กลยุทธ์ซุนวูบทที่ สอง ว่าด้วยเรื่องการเตรียมศึกนะครับ ซุนวูนะครับก็ได้กล่าวว่าการทหารนะครับเป็นความสิ้นเปลืองอย่างใหญ่หลวงนะครับ ซึ่งการเคลื่อนกำลังพล แม้เพียงวันเดียวก็ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาลนะครับ การการทำสงครามที่ยืดเยื้อนะครับจะทำให้ทหารอ่อนล้า ความห้าวหาญจะลดลง การเข้าตีป้อมค่ายข้าศึกที่ใช้เวลานานจะทำให้กำลังรบหมดลงหมดลงนะครับ การใช้กำลังทหารเป็นเวลานาน จะทำให้เศรษฐกิจของชาติย่อยยับไปด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าหาก ทหาร เหนื่อยล้า และก็เศรษฐกิจของชาติย่อยยับนะครับ ก็ อาจจะมี ต่างชาตินะครับ ที่จะยกทัพมารบกับชาติเรานะครับ ซึ่ง ถึงแม้จะมี ผู้มีความสามารถสูงเท่าไหร่ ก็ยากที่จะต้านทาน ทัพของต่างชาติได้นะครับ ดังนั้นการสงครามจะต้องรวดเร็วแล้วก็ เฉียบพลันนะครับ ซุนวูก็ได้กล่าวว่านักรบที่ชำนาญศึกนะครับ จะไม่เกณฑ์ประชาชนไปทำศึกหลายครั้ง ไม่ขนเสบียงอาหารจากชาติตนไปหลายครั้งนะครับ ซึ่งถ้าหาก จะใช้อาวุธของชาติตนเองก็ ต้องใช้เสบียงของ ข้าศึกนะครับ ซึ่งจะเป็นการดีนะครับต่อกองกองทัพและก็ประเทศชาติด้วยนะครับ ถ้าสามารถแย่งเสบียงอาหาร มาจากข้าศึกได้นะครับ สำหรับทหารที่สามารถยึดเอาสิ่งของจากข้าศึกได้ก็ต้องให้รางวัลนะครับ และทหารที่ถูกยึดสิ่งของไป ก็ต้องลงโทษนะครับ เพื่อ ความเข้มแข็งของกองทัพ ซุนวูก็ได้กล่าว ทิ้งท้ายอีกครับว่าการสงครามนะครับจะยืดเยื้อไม่ได้ ซึ่งกลยุทธ์ของซุนวูในบทนี้นะครับ ก็สามารถ นำมา เปรียบเทียบกับการทำโครงการ ของภาครัฐนะครับ ซึ่งถ้าหาก โครงการนั้นใช้เวลานานนะครับ ก็จะสิ้นเปลืองทรัพยากรของประเทศชาตินะครับ ซึ่งจะทำให้ประเทศชาติยากจนลง ซึ่งต้องใช้ภาษีของประชาชนนะครับ ประชาชนเขาจะยากจนลง ถ้าหากสามารถทำโครงการ ได้เสร็จ เรียบร้อยด้วยในระยะเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็ ใช้ทรัพยากรน้อยนะครับ ก็จะเป็นผลดี กับ ประเทศชาตินะครับ ก็ เรื่องกลยุทธ์ บทที่สองนี้ก็สามารถนำมาปรับใช้ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ